ॐ गं गणपतये नमः।
สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ของเดือนสิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเลือกไพ่ก่อนนะ ใครที่ยังไม่ทราบลัคนานะคะ ก็ให้ไปตรวจเช็คมาก่อนนะ คลิปของอาจารย์ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ช่วงนี้โควิดมาอีกรอบนึงแล้วนะ ระวังตัวกันด้วยนะคะ ดูแลรักษาตัวเองกับคนในครอบครัวให้ดีๆนะคะ แต่ว่าชาวเมษเนี่ยดาวมฤตยูย้ายออกไปแล้วนะคะ ก็ น่าจะมีความสุขขึ้น น่าจะมีความสุขขึ้นนะคะ แล้วก็ ปัญหาที่มันมีมาเนี่ย มันก็จะ เบาบางจางลงนะ แต่ว่ายังไว้ใจไม่ได้นะคะนะ เพราะว่าเรายังมีราหูอยู่นะ แต่เดี๋ยวของเดือนนี้ สิงหา เดี๋ยวเราจะดูกันซิว่า เมษจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแต่อาจารย์ไม่ได้ทำคลิป ที่เป็นพยากรณ์ครึ่งปีให้เนาะเพราะว่ายังไม่มีเวลาเลย แต่ว่าเมษดีนะคะ ครึ่งปีหลังนี้บอกเลย บอกในคลิปนี้เลยก็ได้ ครึ่งปีหลังนี้ดี แล้วก็ดีมากด้วย ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ไพ่ที่ได้ใบกลางเลยนี่นะคะ เป็นเศียรของพระวิษณุกรรมนะคะ เป็นเศียรแบบนายช่างของเหล่าเทวดานะ โชคดีจังได้เศียรนี้ แล้วก็นี้เศียรของพระพิฆเนศนะคะ เบอร์25พระพิฆเนศธาตุลมเนาะ แล้วนี้เป็นเศียรของพญานาค เศียรของพญานาค เศียรเดียวนะคะ นะ เศียรนี้ก็ไม่มีใครทำแล้วนะ เศียรพญานาคนี่ค่ะทำยากมาก รูปแบบนี้ไม่มีใครทำแล้ว แล้วก็เศียรพระพิฆเนศนะคะก้าวหน้า แล้วก็เศียรของพระอิศวร อันนี้มันมุมกล้องมันน่าจะเห็นชัดนะ แต่ว่ามันอาจจะใกล้นิดนึงนะคะ เศียรของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในเดือนนี้ดีมากเลย ได้แต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลย พระพิฆเนศนี่ขึ้นทางฝั่งเดียวกันเลยนะคะ ฝั่งเดียวกันเลย แล้วก็ ดีมากด้วย ชาวลัคนาราศีเมษนะ ในเดือนสิงหาคมนี้ ในบางคนที่เป็นคนโสดนะคะ คนที่เป็นคนโสด อาจจะ มีคู่นะ อาจจะได้คนถูกใจแล้วอาจจะได้ แต่งงานนะ ในอนาคตนะคะ อาจจะประสบความสำเร็จเรื่องครอบครัวเนาะ ส่วนใครที่ ใครที่มีครอบครัวแล้ว มีเกณฑ์ที่จะ มีความอบอุ่นเกิดขึ้นในครอบครัวเพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะมีเกณฑ์การได้ต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูก ที่เรารอมาเกิด หรือว่าเราจะรับใครมาเป็นลูกบุญธรรมของเราอะไรพวกนี้ทำได้สำเร็จนะคะ มีโอกาสอย่างมากเลย แล้วก็จะทำให้ครอบครัวอบอุ่น แล้วก็มีความสุข อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากที่เคยแห้งแล้งอยู่ เคยเหงาๆอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีข่าวดีนะคะ มีเกณฑ์ข่าวดีเกี่ยวกับสมาชิกเกิดขึ้น แล้วก็ ชาวเมษ จะมีเกณฑ์นะคะ ได้ซ่อมบ้านนะ ได้รีโนเวทบ้าน ได้ซ่อมบ้าน ได้แบบว่าบ้านใหม่ก็มีนะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ ได้ซื้อใหม่ ซื้อคอนโดใหม่ ซื้อบ้านใหม่ บางคนถ้ามีบ้านอยู่แล้ว ก็มีเกณฑ์ที่จะรีโนเวทบ้าน ให้มันดูดีขึ้นในสไตล์ที่คุณชอบนะ เป็นประมาณนี้ หรือว่าบางบ้านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ซ่อมแซม เช่น หลังคารั่ว รั้วเป็นสนิม <laughs> จะต้องรื้อทำใหม่อะไรเงี้ย ปลูกสวนทำสวนจัดสวนใหม่จะเป็นสไตล์ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำให้บ้านเนี่ย น่าอยู่มากขึ้น มันก็จะรวมๆกันอยู่ในนั้น แล้วก็สมาชิกในบ้านนะ ตอนนี้ก็ ดูแล้วสมัครสมานสามัคคีนะ ยังไม่มีเรื่องปวดหัวอะไรมากมายนะคะ นะเมษเนี่ยให้ระวังอย่างเดียวก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายทางด้านการเงิน หาเงินเข้ามาได้เยอะก็จริง แต่ว่ารายจ่ายที่มันมีออกนี่นะคะ มันค่อนข้างที่จะเยอะเป็นเงาตามตัวนะคะ ก็ให้ระวัง การจับจ่ายใช้สอยนิดนึงนะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ มีประเด็นกันเรื่องแบบสงครามอะไรเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็ safe หน่อยนะคะ รัดเข็มขัดหน่อยนะ น้ำมันก็แพงอะไรก็แพงนะ ก็ ประหยัดประหยัดหน่อยนะ ช่วงนี้เราเมษค่าใช้จ่ายเยอะด้วยนะคะ แต่ว่าในไพ่เนี้ยขึ้นดี เพราะฉะนั้น cash flow ของคุณน่ะยังหมุนไปได้นะคะ รายจ่ายมีแต่ยังหมุนไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีคนช่วยเหลือ คนอุปถัมภ์ทางด้านการเงิน ถ้าคุณช็อตหรือว่าเดือดร้อนจริงๆ ก็จะมีคนเมตตาช่วยนะคะ แล้วก็ให้คุณรอดพ้นวิกฤตไปได้ แต่ที่ว่าไพ่5ใบที่ขึ้นมาเนี่ยอาจารย์ดูแล้วยังไงก็รอดนะคะ แล้วชาวเมษนี่นะจะมีโชคดี อาจจะมีการถูกรางวัลอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ เกิดขึ้นนะ อันนี้แบบ ดูจากไพ่ที่ขึ้นมานะ แล้วคุณได้เศียรพญานาค แล้วก็ได้เศียรพระพิฆเนศ บางคนอาจจะ ไปซื้อสลากออมสินธกส.อะไรที่มันเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในระยะยาวของคุณน่ะ มีเกณฑ์เลยนะคะ ที่คุณจะ ได้รางวัลเกิดขึ้น แต่อย่าหวังมากนะเรื่องนี้นะ แต่อาจารย์ก็ดูไปตามไพ่เพราะว่ามันจะมีความโชคดีเกิดขึ้นมาแบบปุบปับฉับพลันน่ะ มาเร็วเค็มเร็วนะคะ เป็นแบบ เพราะว่าพระพิฆเนศเนี่ยท่านเป็นธาตุลมไง มันไม่สามารถที่จะจับต้องได้ นะคะ แต่ก็มาแน่นอน แต่อย่าหวังมากนะคะ อย่าหวังมากก็ให้ทำมาหากินโดยแบบสุจริตไปนั่นแหละ คนเราถ้าจะมีโชคนะคะ ดวงมันจะให้มียังไงอะอยู่เฉยๆอยู่กับบ้านนะมันก็ถูกนะคะนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปแบบบางคนนะขายบ้านขายรถไปซื้อเลยนะไม่ใช่นะ <laughs> อย่างอาจารย์ไปเล่นเล่นให้ตายก็ไม่มีทางถูกนะ โดนปัดหมดเลยแต้มเดียวก็โดนมาแล้วนะคะ นะ เพราะฉะนั้นคือให้ทำแล้วทิ้งคือเมษไม่ต้องหวังอะไรนะ เมษหวังไม่ได้ เพราะว่าบางทีหวังมากแล้วมันก็เจ็บมากนะ อย่าไปหวังอะไรกับใครใดๆทั้งสิ้นทุกเรื่องเลยนะคะ นะ เมษจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดี โชคดีเรื่องการเดินทางการท่องเที่ยวนะคะ การเที่ยวทุกอย่างนะนับตั้งแต่ ช่วง3เดือนที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เดินทางก็ปลอดภัยนะ การเที่ยวก็จะ สนุกสนานเฮฮาได้ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็จะมีโชคอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะโชคจากการเสี่ยงโชคจากการทำงาน เงินไหลมาในหลายๆด้านนะ แล้วก็ธุรกิจที่เมษคิดจะทำนะ ก็ประสบความสำเร็จนะ จะเป็นพวก สายบุญก็ได้ งานที่เกี่ยวกับสายบุญนะคะ หรือว่าเป็นงานออนไลน์ก็ได้ หรือเป็นงานที่แบบ เป็นธุรกิจที่แบบว่าจับต้อง ไม่ได้ อย่างเช่นงานออนไลน์ งานขายประกันประมาณนี้นะคะ ยกตัวอย่างประมาณนี้ก็แล้วกันนะ งานที่แบบว่าจะต้องขายฝันวาดฝันอะไรพวกเนี้ย ช่วงจังหวะเนี้ยของเมษอ่ะดีมากเลยนะ เพราะว่าคุณได้เศียรพระพิฆเนศนะ แล้ว คุณก็ยังได้เศียรพระอิศวรด้วยนะ อะไรที่ทำจากมือทำ handmade หรืออะไรที่กลั่นกรองออกมาจากสมองจากไอเดียของคุณน่ะจะประสบความสำเร็จนะคะ อาจารย์เน้นนะงานออนไลน์นะของชาวเมษนะคะ จับให้อยู่เลยนะทำอะไรก็ได้นะคะ ครึ่งปีหลังนี้โดยเฉพาะสิงหาเนี่ย มือขึ้นนะ แล้วก็จะมีโชคลาภโชคลาภใหญ่มากด้วยนะคะ ใหญ่มากๆ ถ้าคนไหน ไม่มีลูกอ่ะ แล้วได้ลูกนี่ก็ถือว่าเป็นโชคลาภใหญ่นะ อันนี้ก็เฮงนะคะ แต่ถ้าคนไหนยังไม่อยากมีฉันอยากทำงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองเข้ามานะ มีเกณฑ์การแบบว่า เปิดกิจการใหม่ หรือทำอะไรใหม่ๆ ทำธุรกิจใหม่เสริม บางคนอาจจะมี2ธุรกิจและอาจจะเปิดธุรกิจที่3อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งดูแล้วสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มันไปไม่ได้ แต่เมษทำได้นะ เมษดันดันดันจนได้เงินแสนนะ เมษมีโอกาสที่จะได้จับเงินล้านเงินแสนนะ ในดวงบางคนนะคะ อันนี้อาจารย์ดูโดยรวมนะคะ ก็ยังมีเกณฑ์ขึ้นเยอะ นะ ก็ขอให้เมษโชคดีอะนะ ให้เมษโชคดีนะคะ แล้วก็เมษอาจจะ ได้ไปงานประเพณีงานบุญงานบวชงานแต่งอะไรพวกนี้นะคะ ก็ไปให้หมดเลย แต่ว่าถ้าเป็นงานบุญ อาจารย์ก็เน้นนะ ปีนี้ให้เมษอะ หาบวชพระบวชเณรให้ได้ นะปีนี้เพื่อเอามาหนุนดวงเรานะคะที่เหลือให้สวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อเสริมบุญบารมีแล้วก็ไปไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ให้สวดมนต์บ่อยๆโดยเฉพาะบทมหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูนะสวดไปเลย21จบ108จบ อะไรก็สวดไปสวดทั้งวันได้สวดอยู่ในใจได้ยิ่งดีพุทธคุณท่านสูงมากนะแล้วจะสามารถทำให้เมษเนี่ยชีวิตเนี่ยพลิกเลยนะ ไอจากที่แบบว่าเป็นคนขี้แพ้มาตลอดอะไรเงี้ยสู้เขาก็ไม่ได้ทั้งเงินทั้งอะไรหลายๆอย่างสู้ไม่ได้มันจะพลิกเลยนะถ้าสวดบทนี้ของหลวงปู่ดูนะอันเนี้ย ตัวอาจารย์อะนะก็สวดบทนี้เหมือนกันอยู่บ่อยมากแล้วบางอย่างเรามีความเชื่อเรามีความศรัทธานะคะมันสามารถพลิกชะตาชีวิตของเราหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะอาจารย์ก็ผ่านจุดนี้มาแล้วจริงๆแล้วก็เวลา ที่ดูดวงของหลายๆท่านนะคะก็ถ้าบางคนมีบุญสัมพันธ์กันกับหลวงปู่ดูอาจารย์ก็จะเห็นหลวงปู่ท่านมา ท่านก็จะมาบอกคนเหล่านั้นนะคะเพราะฉะนั้น อาจารย์เชื่อหมดใจเลยว่าหลวงปู่ท่านยังอยู่นะคะและท่านก็ให้พรลูกหลานอยู่เพราะฉะนั้นอยากจะ ให้ชาวเมษนะคนไหนที่อยากรวยแบบ ยั่งยืนนะเอาง่ายๆรวยแบบยั่งยืนได้อาชีพแบบถาวรนะคะแล้วก็สร้างครอบครัวแบบมั่นคงเหมือนที่ไพ่ออกมาทุกตัวนี่นะคะ ขอให้สวดบทมหาจักรพรรดิของปู่ดูนะคะแล้วเมษจะเจอความโชคดีแบบพลิกชะตาชีวิตเลยนะ คะลองทำดูนะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะของเมษนะยังไปได้อยู่นะคะคือยังไม่มีประเด็นอะไรที่มันจะเป็นเรื่องใหญ่ มากนะในเรื่องของสุขภาพนะคะยังเป็นไปได้ด้วยดีเมษนี่นะใครที่มีโรคประจำตัวนะในเดือนนี้อาจจะ ไปค้นพบตัวยาใหม่ๆหรือหนทางใหม่ๆที่ทำให้สุขภาพคุณดีขึ้น นะคะคุณจะได้หมอเก่งคุณจะได้เพื่อนแนะนำได้คนแนะนำแบบต่อๆมานะคะเพราะว่านี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรู้ด้วยนะคะที่จะมีคนชี้นำทางให้คุณน่ะเจอหนทางสว่างที่แบบรักษาโรคเรื้อรังที่เป็นได้รักษาสิ่งที่เป็นแล้วหายขาดได้นะคะนะ <coughs> คนที่เป็นโรคหนักๆก็ให้มีกำลังใจนะคะให้มีกำลังใจเพราะว่าบางคนโทรเข้ามาหาอาจารย์ก็เป็นลักษณะแบบเหมือนอาจารย์เป็น SLE แบบหนักมากนะอาจารย์ก็เป็นหนักหนักมากๆเลยนะบางทีทำงานก็กระท่อนกระแท่นไปอะนะเหมือนกันนะคะขอให้มีกำลังใจนะเพราะว่าเมษฟ้าเปิดแล้วนะ บอกเลยว่าฟ้าเปิดนะคะทุกอย่างจะดีมากและให้เมษบูชาพญานาค นะคะให้เมษบูชาพญานาคนะ ปู่จะให้โชคให้ลาภนะบนหิ้งพระห้ามแห้งนะคะ แล้วก็สวดคาถาบูชาพญานาคบ้างนะปู่มุจลินนะคะ ปู่วาสุกีปู่ปทุคะเนี่ยไปหาบทสวดมาเลยนะคะแล้วก็สวดบูชาท่านน้ำอย่าให้แห้ง บนหิ้งพระนะคะแล้วเงินทองคุณจะไหลมาเทมานะคะถ้าคนไหนที่ถูกจริตเป็นลูกหลานพญานาคอยู่แล้วยิ่งได้เร็วนะคะ นะแล้วยิ่งใครถือศีลปฏิบัติธรรมด้วยนะก็จะสำลิดผลเร็วมากเลยจะเห็นผลเร็วมากในทุกอย่างที่ขอนะคะ นะเนี่ยเมษจะไม่รวยงวดนี้ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วเพราะว่าไพ่เปิดมาเนี่ยดีมากไม่มีไพ่เลยที่เสียเลยนะมีแต่ได้เงินได้งานนะงานก็ดีงานก็ยังไปได้งานก็ยังราบรื่นหลังจากที่มันแบบติดติดขัดขัดมาแล้วเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วเนี่ยนะบางคนตกงานเดือน2เดือนเลยนะสิงหาเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานด้วยส่วนใครที่มีงานอยู่แล้วก็บอกแล้วว่า มันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะในทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่บอกไปให้ทำบุญให้แก้เคล็ดใครที่ติดปัญหานะ เรื่องวิบากกรรมจากเด็กจากการฆ่าจากการทำแท้งนะคะให้รีบแก้ไขให้เร็วที่สุดอย่าปล่อยให้มาเป็นปมในชีวิตนะคะเพราะว่าเศียรพ่อขึ้นมาแล้วคุณจะมีโชคดีเกือบทุกด้านและอุปสรรคที่มีเนี่ยมันจะค่อยๆจางหายไปที่เมษมันเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินที่ผ่านมาอะไรเงี้ยหลังจากนี้จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้อง สร้างบุญให้มากนะคะเพื่อที่กรรมบางตัวของเราอ่ะมันผ่านการชดใช้มาแล้วทีเนี้ย เจ้ากรรมนายเวรหรือจะได้ไม่ต้องมาขวางเรานะเวลาที่เราจะมีโชคอาจารย์บอกว่าเมษจะมีโชคใหญ่ไงเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รีบทำคุณติดวิบากกรรมเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ใหญ่ตามที่อาจารย์บอกนะมันก็จะลดหลั่นกันลงมานะคะตาม เขาเรียกว่าตามบุญตามกุศลที่ตัวเองได้กระทำไว้อะนะคะส่วนเมษนะคนในครอบครัวเนี่ย ผู้ใหญ่นะ ให้ดูแลผู้ใหญ่คนในบ้านนิดนึงนะอาจจะเป็นแบบ ไม่สบายออดๆแอดๆนะแต่ว่า <coughs> ไม่ถึงขั้นกับรุนแรงมากนะคะ ไม่รุนแรงมากแต่ว่า รอดพ้นอะไม่เป็นไรแต่ว่าอาจจะแบบอากาศเปลี่ยนหรืออะไรบางอย่างอะไรแบบนี้นะแต่ไม่ได้เป็นโรคภัยอะไรที่มันหนักหนาหรอก <coughs> อาจจะนิดหน่อยเจ็บหัวเข่าปวดหัวเข่าอะไรมีอาการปวดอะไรนิดหน่อยแค่นั้นนะคะแล้วก็ไม่เป็นไร ส่วนตัวคุณปกติดีหน้าที่การงานดีชาวเมษนะมันมีอยู่อย่างหนึ่ง เวลาแบบไปเดินที่มืดที่เปี่ยวนะ ให้ดูดีๆระวังสัตว์มีพิษก็แล้วกันนะระวังสัตว์มีพิษแมลงกัดต่อยแบบผึ้งตะขาบ มดคันไฟมดตะนอยอะไรพวกนี้ให้เมษระวังนะอย่าแบบว่าห่ามๆอย่าลุยดงมากนะคะช่วงนี้นะในช่วงจังหวะเดือนสิงหานี้ให้ระวังนิดนึงนะ แล้วก็ ที่ครูบาอาจารย์ให้เห็นนะก็จะมีบางคนนะที่แบบว่า สิ่งมีชีวิตขึ้นบ้านเนี่ยอย่างเช่นงูปวกมดแมลงอะไรพวกนี้นะคะก็พยายามอย่าฆ่าเขานะเขี่ยๆมันออกไป นะคะแต่ถ้าบ้านไหนมีปลวกเนี่ยโอเค บางคนก็ต้องกำจัดปลวกเนาะใช้บริการพนักงานกำจัดปลวกอาจจะมีการสร้างบาปนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้น ให้เมษนะ ทำบุญนะคะไปถวายสังฆทานหรือถวายผ้าไตรก็ได้ให้สัตว์ที่เราเผลอฆ่าเขาเผลอเหยียบเผลออะไรไปนะคะเพราะว่าในช่วงจังหวะนี้มันเป็นการเข้าพรรษาเราจะต้องถือศีลอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ทำมาก่อนหน้านี้ ก็ทำนิดนึงนะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแล้วแผ่เมตตาให้กับสัตว์เหล่านั้นนะคะเพราะว่าบางทีเราอาจจะเผลอเลอไปทำเขาหรือมีความจำเป็นอะไรบางอย่างนะคะที่เราจะต้องจัดการกับเขาเนี่ย ทำบุญซะนอกนั้นอาจารย์ดูแล้วก็ไม่เห็นว่าเขาจะติดใจอะไรนะ ก็จะมีเมษบางคนที่อาจจะแบบว่า ขับรถทับงูมั่ง ชนสุนัขมั่ง อะไรพวกนี้หรือแบบฆ่าตะขาบมั่งกระทืบมดมั่งอะไรประมาณเนี้ยนะแมลงสาบอะไรพวกเนี้ยนะไปทำให้หมดนะคะนะปล่อยสัตว์ปล่อยอะไรก็ได้ปล่อยปลาก็ได้นะคะพวกนี้เป็นไถ่ชีวิตนะแล้วก็หลังจากนี้เมษก็ได้จะได้ดีขึ้นนะคะ อยากให้เมษเสริมดวงนิดนึงนะใส่บาตรให้ครบ9องค์นะคะภายในเดือนสิงหานี้เนาะ <coughs> แล้วก็ดอกบัว9ดอกไปใส่แจกันให้พระหรือไปถวายใส่บาตรตอนเช้าก็ได้นะคะแล้วก็ใส่แจกันให้พระที่วัดก็ได้นะคะ <coughs> นะคะเป็นการแบบว่าเสริมบุญบารมีที่เหลือให้สวดมนต์ไหว้พระ แล้วตัวเองจะสวดบทอะไรแล้วก็สวดนะคะส่วนเสริมเนี่ยก็เป็นบทมหาจักรพรรดิที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้นะอาจารย์ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะเฮงเฮงรวยรวยนะคะปังๆเลยเพราะว่าคุณได้เศียรแบบว่า แบบดีมากเลยนะ ตอนอธิษฐานนี่แบบอธิษฐานเลยนะขอให้ครูบาอาจารย์แบบ บอกสิ่งดีๆหรือว่าให้ถ้าชาวเมษมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในพื้นดวงโดยรวมอะไรประมาณนี้ให้ขึ้นแต่สิ่งดีๆมานะก็ดูดิไพ่ขึ้นมาแบบทุกเศียรเลยนะคะดีหมดเลยนะคะ ดีหมดเลยนะคนไหนที่รวยอยู่แล้วมีบ้านมีรถสมมุติมีบ้านหลังที่1ก็มีโอกาสที่จะได้หลังที่2คนมีหลังที่2ที่3อาจจะได้หลังที่4อะไรแบบเนี้ยมันมีเกณฑ์อย่างมากเลยยิ่งคนที่ทำธุรกิจอสังหา นี่จะจบคลิปแล้วนะพอดีเห็นอีกก็เลยเอาโอเคบอกอีกหน่อยนึง คนที่จะ เริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหานะรีบเลยนะคะรีบเลยเพราะคุณได้เนี่ยทั้งเศียรพระ วิษณุกรรมนะแล้วก็เศียรพญานาคเศียรเดียวเนี่ยนะ อะไรที่เกี่ยวกับของแข็งเกี่ยวกับน้ำหินดิน คุณทำเลยนะ มีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วก็รวยมากด้วย มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโตๆเพราะเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วจะมีโชคไงนะยิ่งเฉพาะคนที่จะทำอสังหาเนี่ยให้รีบคว้าเลยมีจังหวะแล้วคว้าเลยนะคะบางทีเรามีโชคมีชัยเราฟุกได้นะได้มากด้วยนะคะ เมื่อกี้บอกแล้วเรื่องงานออนไลน์เนาะอันนี้เรื่องอสังหาเพิ่มเติมอีกหนึ่งอันนะคะที่จะประสบความสำเร็จมากนะคะมีจังหวะให้รีบคว้าแล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมนะขอให้ชาวลัคนาราศีเมษนะมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะแล้วก็ ให้เฮงๆปังๆนะหยิบจับอะไรช่วงเนี้ย6 เดือนครึ่งปีหลังนี้ขอให้รวยเป็นมหาเศรษฐีก็แล้วกันนะคะถ้ารวยแล้วก็อย่าลืมอาจารย์นะคะทำบุญให้ครูบาอาจารย์หน่อยนะคะคนที่ดูคลิปนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของเดือนหน้านะคะขอบคุณค่ะ